ซีเอมี่ถึงกับดีเบตตัดสินกันเองทั้งปมบนเตียงช่างติเมียแฉกันยับโกรธจริงแล้ว เรื่องเซ็กเถียงกันไม่จบทะเลาะจริงกลางรายการซีเอมี่ถึงกับจัดดีเบตคนดูตัดสินกันไปเลยทั้งปมบนเตียงต้องลงคิวไม่ได้โบ๊ะบะกันสักที ช่างติภรรยาทำอาหารหลังผัวเมียแฉกันยับสองผัวเมียตัวตึงซีศิวัฒน์พร้อมเอมี่กลิ่นประทุมภรรยาเผยคลิป Now You See Amy อี พี ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด ดีเบตแก้ข่าวหลังแฉกันยับทะเลาะจริงกลางรายการถึงกับต้องทำคลิปนั่งเคลียร์กันทุกเรื่อง ทั้งเรื่องซีคนแข็งแรง สองพันยี่สิบสาม เป็นพิธีกรชอบแย่งไมค์คนร่วมรายการ เรื่องสามีชอบติการทำอาหารจนไม่เหลือความมั่นใจ รวมทั้งเรื่องบนเตียงที่ยังเคลียร์กันไม่ลงตัวถามว่าจริงหรือไม่ซีเวลาจะมีอะไรกันต้องนัดกับเอมี่ โดยซียอมรับว่าเราก็ลงคิวไว้เอมี่คนอะไรลงคิวจะเอามันใช่ปะวะลงคิวไว้เราต้องขออนุญาตเมียก่อนแมนนี่ วันนี้กลับมานะอยากจะปั๊มปั๊มแมนนี่อะไรอย่างนี้นางก็จะตอบมาอย่างเดียวว่า ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรไม่รู้ปฏิเสธหรือให้แต่เรามองโลกแง่ดีวันนี้แหละแน่นอนเราก็นั่งเล่นเกม กิจกรรมเรารอเราก็รอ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 นางกลับมาประโยคแรกที่พูดปุ๊บปวดท้องคนรักเราป่วยอ่ะ เราจะกระเฮี้ยนกระหือรือก็ไม่ได้เอมี่เถียงทันควันว่าก็อย่านัดสินัดทำไม ซียังเมาภรรยาอีกว่าอีกวันหนึ่งแมนนี่ปวดหัวไม่รู้เป็นอะไรปวดนั่นปวดนี่ปวดโน่น กูทนปวดตั้งนานก็ยังไม่พูดเลยเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาจนเราไม่สนแล้วจะเอา นางบอกเขาหัวใจเต้นแรงขนาดนี้ยังจะพยายามอีกเหรอแล้วพูดจริงจังทำไม่ลงนางก็บอกทำให้นางรู้สึกผิดมามามาอารมณ์เหมือนหงุดหงิดเหมือนขอแม่ซื้อของเล่นเอาไปไปเลือกเลือกเลือก จะได้เสร็จเสร็จเอมี่ยังยืนยันว่าคนเราเวลาจะอะไรไม่ต้องขออนุญาตปะถ้าจะทำก็ทำเลยคืนนี้กลับมานะมันกดดัน อยากกินเหล้าก็กินอยากเอาก็เอาซีก็ยังเถียงว่าบางทีจะเข้าไปกอดกอดทำหน้าประกอบแมนนี่อย่างนี้พอเราจะเล่นไม่เล่นเอาจริง จะจูบจูบอยู่ทำท่าเลียนแบบหัวเราะประกอบจะให้กูทำยังไง เอมี่ก็เถียงกลับว่าก็มันเหมือนทำอะไรที่จักกะจี้เกินซีไม่ได้ทำอะไรจักกะจี้กูทำจริงๆ ทีมงานถามแล้วแก้ปัญหายังไงซีตอบว่าก็ไม่รู้ทำไงเราก็รอโอกาสนะ เอมี่ยังบ่นอีกว่าเวลากูอยู่บ้านดีๆละก็ไม่นะเวลากูออกข้างนอกกลับมาละชอบจัง เวลาอยู่บ้านก็ไม่เคยก็เล่นเกมอยู่นั่นแหละไม่ใช่กูออกจากบ้านทุกวันกูก็อยู่บ้าน ซีชี้แจงว่าก็เวลาออกไปข้างนอกแต่งตัวเซ็กซี่สวย ผัวเมียยังดีเบตกันเรื่องความช่างติของสามีเวลาเมียทำอาหารเอมี่ระบายความในใจแบบรัวๆ ทุกคนบอกอร่อยหมดแต่สามีติเค็มไปหวานไปอะไรไปจนไม่มีความมั่นใจไปหมดทุกเรื่อง ถ้าเธอมาเมื่อไหร่คือโลกเข้าใจปะซีก็บอกว่าเข้าใจอันนี้ไม่ดีเบตอันนี้โกรธจริงแล้วเอมี่ โกรธจริงคนทำอาหารให้ต้องกินร้อนๆก็ไม่ลงมามันหงุดหงิด ก่อนสรุปสุดท้ายไม่มีใครแพ้ชนะเอมี่บอกด้วยว่าผัวเมียเขาไม่ต้องการที่จะแพ้หรือชนะด้านซี เสริมว่าต่างคนมีวิถีของตัวเองแต่เราสามารถอยู่กันได้ด้วยความรักพร้อมจุ๊บเมียโชว์ โดยซียังอธิบายกับแฟนคลับว่าปกติผมกับเอมี่ไม่พูดหยาบกันนะอยู่ตรงนี้อาจจะอยากจะด่ากัน entertain แต่อยู่ปกติเราไม่พูดหยาบกัน